สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้เจ้ดำพามา
ดังพ่อรัฐ
พบพ่อรัฐเด้อค่ะพ่อรัฐได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแม่นก็ค่ะงวดวันหนึ่งก็ได้เนาะค่ะเพิ่นก็ฝันได้งวดนี้ฝันดีค่ะมื้อนี้ค่ะก็ถือว่าโอกาสดีของทางช่องที่ได้มาเนาะมาเห็นพ่อเนาะค่ะเพิ่นขี่รถเข้ามาค่ะ ค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อ้าว ตีไม่ได้เลย เก้านี่
อ่าโอ้ยสัวสิได้พ้อกันเนาะค่ะเนาะรอบแรกฝันว่าจังไดก็ค่ะ
อืม รอบแรกฝันว่าผู้หญิงเห็นผู้หญิงเทิงบ้าน
อืม
ผู้หญิงมันอยู่เทิงบ้านเอ้าก็เลยมาตีตีง่ายๆเอาว่าบ้านสี่ผู้หญิงก็สี่พอผู้ชายฝันเอาหาใส่นี่หาสี่สี่เลย
อืม
ครับ
อืม
ห้าสี่สี่
แม่นถ้าพูดล่ะบอกได้บ่บุญละบาดนี้ก็เลยมาเมื่อวานเมื่อคืนมาฝันฝันว่าตัวอ้วนขี่ช้างบ่แหมช้างตัวบักเอ้ย
อันพ่ออ้วนอันที่ขับแมคโครน่ะ
อ้วนแม่โคนี่แหมมาถามอายุแกแกว่าได้สี่สิบสามปี
โอ้
อืม
ว่า
อา
ขี่ช้าง
ขี่ช้างแกขี่ช้างขี่ช้างอันถางป่าแหมเอาขอมันล่ะเอาขอดิขอต้นไม้ล้มเป็นราวพวดพวดป๊าดปาดมือแม่โคขวดแล้วล้มเพ้อฮะเออเดี๋ยวบางช้างตัวบักใหญ่ป๊าดมันเป็นตาย้านแต่ก็เลยว่าจั่งซี้ตัวบักใหญ่ดิช้างแหมบัดนี้อ้วนอ้วนอ้วนตัวอายุจักปีสี่สิบสามปีพ่อว่าซั่นแม่มันคือคือสิเข้ากันที่สี่สิบสามช้างมันสิเป็นช้างมันต้องเก้าอยู่เนาะ
อืม ช้างเป็นเก้าตัว
ผมตีเก้าครับ
ช้างมันเก้า
สิตีเป็นหยังแต่เก่าคันพ่อฝัน
ฮ้วยพ่อละตีง่ายติเดะ
อืม
ช้างก็เก้าบ่บ่เก้าก็หกแต่ว่ามันเป็นตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกัน เออ
แม่นเอาเก้าล่ะดีกว่าตัวใหญ่คันมันตัวน้อยสิแม่นเลขหกอยู่อันนี้มันตัวใหญ่แหม
เก้า เก้าหยังพ่อ
ฮะ
เก้าหยัง
เก้าสาม
เก้าสี่ซั่นล่ะเก้าห้าซั่นล่ะ
เก้าสี่ เก้า
เก้าสี่เก้า
สามนี่บ่ตัดออกไปโลดคือตาอ้วน
เก้าสี่เก้าห้า
ที่แก่จะก็สิขึ้นแก่สิเป็นปีใหม่แล้วไปจั่งซี้นะ
อายุเราเท่าใดก็
อืม
สี่สิบสามปี
ตะอ้วน เอาเอาอายุเพิ่นไปนำแหน่
บ่ได้สอคักเดะ หือก็เอาแล้วแต่
สี่สิบสามปี
<laughs> แม่น
ย่างสี่สิบสี่
สิแม่น
เอามาตรงเลขพ่อฝันที่แรกอะติอืม
สิแม่นก็แกก็เลยมาบอกว่าอยู่แค่นั้นก็เลยเอาลงไปแล้ว
อืมบาดนี้พ่อตีช้างเป็นหยังก็
เป็นเก้า
เก้าหยังตามตามเคยฝัน
เอาผู้ชายขึ้นขี่คอก็ห้าเลยล่ะ
เก้าห้า
แม่น
อ๋อเก้าห้าหกห้า
เออ แม่น
อืม
เนี่ยก็ผู้ชายขึ้นขี่เท่านั้น
คือพ่อฝันนี่คือมานอนอยู่หน้าแม่นบ่
แม่นนอนอยู่นากับอ้วน
อยู่หน้านี่ปู่อีหยังก็ดูแลอยู่หั่น
ผู้นั่นผู้ลุบ
ปู่ตาลุบ
อืมผู้ตะลุบ
จั่งใดจั่งว่าเพิ่นตาลุบพ่อก็เคยเห็นบ่ค่ะ
โอ้ยเพิ่น บ่บ่เคยเห็นจักเที่ยแต่ว่าเพิ่นเว้าให้ฟังผู้เฒ่าโบราณว่าปู่หลุบปู่หลุบจั่งซี้นะ
เขาเจอกันมาตั้งแต่โบราณ
แม่นเขาเจ้าเจอกันมาแต่โบราณแล้วเขาเจ้าก็เลยเอิ้นมาจั่งซั้นแหม
อืม
ก็เลยเอิ้นนำเพิ่นมา
อันปู่ปู่หลุบนี่ปู่ปู่หลุบนี่คือปู่ตาตาเพิ่นหลุบเข้าบ่เพิ่นว่า
ซั้นเดะ ก็สิแม่นตั่วเขาจั่งได้ว่าจั่งซั้น
คือว่าเป็นแสงเลยบ่พ่อกันวันพระ
ก็สิลุบ เป็นแสงคันวันพระมันสิแสงมาเป็นเงามาเลยแหมนำแม่นครับ
อยู่หน้านั่นน่ะ เป็นเป็นแสงแบบใด
มันสิเป็นนำไปนำร่องน้ำเดะไปนำร่องน้ำอูหลูเลยเดะต่ำต่ำดอกส่ำปลายเฟียงนี่ล่ะ เขียวเหยาวิววิววิวน่ะมันไป
อุ๊ย อันสิ
โอ้ยเป็นตาย้านเดะ
เป็นตาย้านบ่
แม่นเป็นตาย้านแสงนี่มันเหลี่ยมมันเงายาบยาบยาบพู้นแหม
อืม
เป็นเลาไปนำผิวน้ำ
เป็นเหล้าอุลุดแจ้งคือจั่งนั้นนี่คือจั่งอั่น
อืม
ไฟสปอตไลต์เขานี่
อืม
นำปลาเฟียงไปวื้อวื้อวื้อไปเลย
วือ ๆ ๆ เลย
แม่น
เขียวมาบ ๆ บ่
เขียวเขียวมันเป็นตัวเขียวๆจักหน่อย
เป็นเป็นแสงกลมกลมบ่
ออกเขียวๆขาวๆแม่นแม่นแสงกลมเป็นเหล้าไปเลย
พ่อเคยเห็นบ่นี่
เออพอบ่เห็นแต่ว่าอั่นพี่อ้ายเห็นผู้ผู้พำเคยกันเห็นเลาจนแล่นนำก้นพู้นเดะแต่ว่าเราเราบ่เห็นจักเที่ย
ไปนอนนานำกันน่ะ
แม่นนอนนำกันคนละทุ่ง
ถ้าพ่อสิเอาเลขพ่อต้องไปนอนอยู่ทุ่ง ไปนอนนาแม่นบ่
อืม แม่น
ซุมื้อนี้ก็นอนหั้นบ่ค่ะ
ก็นอนนั่นแหล้วคุยกับตาอ้วนอยู่หั้นแหล้วอ้วนมึงบ่ฝันติบ่บ่ฝันว่าซั้นเอ้าคือบ่ฝันว่าซั้นมีแต่พ่อฝันแล้วมื้อนั้นล่ะฝันให้ตาอ้วนเท่านั้น
แต่พ่อฝัน โอ้
อืม
ตาอ้วนนี่บ่ฝัน แต่ว่าอายุเพิ่นนั่นสี่สิบสามย่างสี่สิบสี่
สี่สิบสาม แม่น
ก็ตรงเลขพ่อฝันที่แรกน่ะฝันจั่งใดก็แม่ยิงไปหาบ่
ฝันแม่ยิงอยู่เทิงบ้าน
เอ้า บ้านไผ
บ้านเทิงเรือนแหมสูงสูงสูงแหม
เรือนพ่อบ่
บ่เรือนผู้อื่นเหลียวขึ้นไปเห็นแต่ผู้หญิงยืนเทิงนั่งอยู่เทิงพู้นแหมมันสิเป็นเลขบนบ่พ่อคือคิดว่าจั่งซี้แหม
อืม ก็เลยหั้นบ่เห็นอั่นแม่ยิง
บะ
บ่เห็นทะเบียนบ้าน
เห็นแต่แม่ยิงนั่ง แม่นบ่บ่เห็นทะเบียนบ้านเขาเจ้าเห็นแต่บ้านหลังสูงสูงเหลียวขึ้นไปเห็นผู้หญิง
บ่แม่นเจ้าที่อั่นเพิ่นอยู่หั้นบ่
จักว่าบัดนี้ก็พ่อก็เลยไปตีพ่อใส่ซั้นเดะตีผู้ชายใส่ซั้นเดะก็เจียวนั่นใส่
อืม
เป็นห้าสี่สี่ป่ะพ่อ
แม่นห้าสี่สี่นั่น
อืม
เนี่ยเนี่ยมื้อแรกเดะนี่มื้อมื้อพ้อกันกับของตัวนั่นน่ะ
พ่อเป็นคนเห็น
เออแม่น
คนฝัน
อืม
แต่ว่ามาฝันเป็นโตนี่คือได้ตาอ้วนได้ขี่ช้าง
ตาอ้วนนี่ขี่ช้างขี่ช้างป่าปราบไม้ต้นไม้บัดนี้แหมป๊าดออกภาษาขอมันกวดไปซื่อนี่ต้นไม้ล้มเป็นราวเนาะ
เก้าห้าหกห้านำเด้อบาดนี้เก้าห้าหกห้า
แม่น
ตาอ้วนเพิ่นก็เป็นผู้ชาย ช้างก็เป็นเก้าอยู่แล้วเนาะ
อืม
เก้าห้า
ขี่คอขี่หยังก็เป็นหาคือเก่าตั่วมันสิไปบ่ว่าพ่อเลยตีไว้จั่งซี้เดะให้เบิ่งเด้อ
ช้างนี่ตีเป็นหยังได้แหน่พ่อ
ฮ้วยช้างมันก็มีมีหกกับเก้าเท่านั้นแหล้ว
เท่านั้นบ่
คันช้างน้อยก็หกเท่านั้นแหล้วช้างใหญ่เก้าแหล้วเพราะว่ามันใหญ่เดะมันเหลียวไปเป็นตาย้านคือตายนี่ป๊าดคันมันรู้มานี่เฮ็ดจั่งใดพ่อว่าจั่งซี้
<chuckles>
มันเป็นตาย้านแท้ช้างตัวบักใหญ่
บักใหญ่เลย
ใหญ่ปึดป๊าดอืม
อืม คืออยู่เดะช้างเป็นเก้า เออ ช้างจักโตพ่อ
ช้างตัวเดียวช้างตัวเดียวตาอ้วนเป็นผู้ขี่แหมอ้วนอ้วนนั่งอยู่เทิงคอพู้นแหม
อืม อืมอืม มื้อนั้นเห็นเลาอยู่ข้างทางอยู่มื้อ
อืมนั่ง
อายุแกสี่สิบสามปีเลยพ่อ
สี่สิบสามปี
อืม
ถามแล้ว
อืม
อ้วนมึงได้จักปีสี่สิบสามปีพ่อว่าซั้น
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ค่ะ
ถาถามแต่มื้อที่แรกเลยล่ะมื้อฝันแล้วก็เลยถามมึงได้จักปีแล้วสี่สิบสามปีว่าซั้นโอ้ยมันคือหมอแท้นี่ว่าซั้นเลยว่าจั่งซี้เท่านั้นแหละ
แต่เก่าฝันแม่นเลยแม่นบ่
โอ้ยแม่นอยู่เดะ
คันไปนอนนา
แม่น
ถูกจักงวดติดเถาะค่ะ
บ่ทันถูกมีแต่เฉียดว่าหั้นไปซื้อเก้าสิบเอ็ดเขาบ่ขายให้เดะ
โอ้
เขาจะใจจ่ายเครื่องเดียวเลยบ่ซื้อ
ออกซ้ำ ออกซ้ำ
ออกซ้ำเพราะว่าเจ้าของสิซื้อหลายซื้อจักสามสี่สิบตัวจั่งซี้นะ
อืม จ้าป๊
อืม
บัดนี้
าด
บ่ได้จ่ายเครื่องเดียวมันเสียฝันฝันบ้านนั่นมาซื้อฮอด ซื้อห้าห้า
เออ
ห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดก็บ่ซื้ออ้วนจับขี่กันคากได้ออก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  อ้วนเป็นตัวไหนห้าหกมึงก็ว่าห้าเจ็ดได้อ้วนเป็นห้าหกเป็นตอกห้าหกออกห้าเจ็ดปั๊บปังหันไหมมันบ่มื้อนี้พระท่านห้องเดี๋ยวเบิ่งมื้อแลงมันพามันสิห้องบ่
เออ ค่ะ ต้องต้องถามมันฮ้องก่อนบ่
แม่น
ถ้ามันบ่ฮ้องเอาได้บ่
อืม
บ่
โอ
ว้า
้
เอ้าเป็นหยัง
ตอน คางคกบอกเลขนี่นะ
แม่นครับ
โอ
ต้องรอมันร้อง
บ่งั้นผม
้
ก่อน
คันมันบักอ้วนว่าห้าเจ็ดผมได้เด้ว่างั้นว่าห้าหกมื้อนี้ก็ซื้อไปตั้งห้าหกแล้วล่ะ
โอ
ห้าสี่ห้าห้าซื้อ้ไว้แล้วเต็มเกียรติ
คาง
ลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้หลายเลยเด้
คางคกร้องบอกเลขพ่อ
หาจิตบ่ซื้อ
แม่นแม่น
เลย
แถวนี้ก็หลายอยู่เด้พ่อแต่มัน
อืม
แต่ว่า
บ่ฮ้อง
จับออกมาสิมันเหี่ยวซิมือพร้อมนี่กูถือเลขซื้อห้าห้าไว้เด้ห้าห้าห้าหก
อืม
เหี่ยวจ้วกรถห้องออกออกออกจับเป็นท้องขึ้น
โอ้
เหี่ยวซิมือเสยกูถือเลขแล้วอ้วนว่าซั่น
ถ้าถ้ามันบ่ฮ้องนี่คือบ่ออก
บ่
ต้องท่ามันฮ้อง
เดี๋ยวมันวันพระมื้อแลงมันสิออกบ่
เออถ้าเว้าให้ฟังแหน่เด้อคันมันฮ้อง
เบิ่งมื้อมื้อแลงมันสิฮ้องบ่มื้อแลงตัว
ถ้าฮ้องจับเอาเลขโลด
แดงๆน้อยๆดอก ตัวแดงน้อยๆฮ้องดีดีขนาด
ยกขึ้นอีกแหน่พ่อ พ่อยกขึ้นอีกแหน่ อันนี้คือ
ขนาดจับเข้าที่เฮียนนี่มันยังฮ้องนำนี่จับไปในห้องหมด
ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้
อันขี่ข้างคาก คือคางคกเฮานี่ล่ะ คันเลขมันสิออกต้องฮ้องออกออกออก
แม่น
พ่อก็สิจับมันปีนท้องไวเลย
อา
แล้วเอาแป้งถูบ่พ่อ
ครับแป้งไปทาให้มันนั่นแหละ
เห็นเลขเลยบ่
เห็นมันเห็นชัดนั่นแหละเลข
ถ้ามันบ่ฮ้องเอาบ่ได้
บ่
โอ้ยหลายหลายอยู่แถวนี้แม่พ่อว่าสิให้เอาซั่นดอกคัน
เออ
เอาเมื่อนำบ่คางคกหลายอยู่เด้อยู่นี่
คันบ่ฮ้องเอาบ่ได้ อืมมันต้องมันฮ้องตัวแดงๆน้อยๆดอก
ต้องฮ้องเนาะ
ฮ้องดีดี
ต้องรอให้มันฮ้องออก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 
เอ๊ะ วันวันพระมื้อแลงนี่ฮ้องบ่จะเบิ่งคันฮ้องมื้อแลงนี่จับเบิ่งอยู่บ่อ้วนมื้อแลง
เอ้าพ่อ มันสิฮ้องแต่วันพระซั่นบ่
แม่น
เอียงมาทางพี้ ไล่ไปทีละช่องมันหลายช่อง
มันสิฮ้อง มันมันสิฮ้องแต่วันพระ
มันสิฮ้องแต่วันพระ
แม่น
โอ้ยถ้าฟังคันจั่งใดก็
ระวังเด้อ
มาบอกอีกแหน่เด้อคันมันฮ้องออกออกออกติ
อา
มันฮ้องออกติพ่อ
มันฮ้องออกเด้
คันมันว่าบ่ออกบ่ออกนี่เดะ
ฮ้วยเราไปจับมันมันก็อ๊อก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 สิแหม
จับมันยกขึ้นโลดติพ่อ
มันยังฮ้องให้เราฟังแหม
<laughs>
เราก็บ่ได้ว่าสิไปบอกมันฮ้องนี่มันยังฮ้องให้เราฟังก็ไปจับเบิ่ง
มันเอาฮ้องเอามาฟังแม่นบ่พ่อ
แม่น
อ้าวเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับครับครับ
ขอบคุณพ่อรัฐค่ะ
ให้มันฮ้องอยู่
นี่ค่ะเป็นแนวทางของพ่อรัฐเนาะค่ะ
เห็นบ่
ความฝันค่ะ
แต่ว่าคัน
เพิ่นพาเอาเลขนางอุทัยเทวีค่ะ
โอ้ใช่
อ่า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องค่ะ
นี่ๆ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
แต่ว่าคันคันมันฮ้องสิมั่นใจอยู่นี่มันบ่ฮ้องเราบ่รู้ไปซื่อ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผู้ใดมักก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้เจ้ดำก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ
ให้พ่อแล้วเบิ่งเอาเนาะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
แม่นเห็นบ่นี่ มันนอน